พี่ฉอดเอสอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี รักไม่จำเป็นต้องเอ่ย เพราะต่างฝ่ายต่างดูแลกันดี อายุห่างกันกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี แต่เห็นเลยว่าถ้าทุกอย่างมันลงตัวเรื่องอายุก็ไม่ใช่ปัญหา ที่ใครๆต่างพากันบอกว่าคู่นี้คงไปกันไม่รอดหรอก เพราะด้วยวัยที่ต่างกันมาก แต่จนแล้วจนเล่าก็ยังเห็นพี่ฉอดและเอสเขาอยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ และทั้งสองก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีที่ช่วยกันทำมาหากินสุดๆ นอกจากพี่ฉอดเธอจะเป็นคนที่น่าเคารพของทุกคนในนามกูรูด้านความรัก ผู้สอนใจผู้หญิงไทยแล้ว เธอก็ยังรวยมากเป็นเจ้าของบริษัทผลิตซีรีส์และละครฮิตหลายเรื่อง ล่าสุดพี่ฉอดเอสก็โดดเข้าวงการซีรีส์วายจนทุกคนยกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่ไปทั่วโลก
Блонды и брюнетки.
ด้านเอสเองก็ไม่ธรรมดาระดับพระเอกดังที่ผันตัวมาเป็นผู้จัดร่วมกับพี่ฉอด ก่อนที่เอสจะกลับมา run วงการแสดงอีกครั้งในรอบ สิบสอง ปี บอกได้เลยว่าเมื่อก่อนเอสหล่อยังไงมาตอนนี้คือเท่เท่าตัว เพราะมีเสน่ห์มากทรง daddy จ๋าฟ้ารักพ่อมากเลยล่ะค่ะ
You make me wanna die. I'll never be good enough.
ส่วนพี่ฉอดที่ตอนนี้อายุ หกสิบแปด ปีแล้วแต่หน้ากลับละอ่อนอย่างกับสาว สองพัน ปี งานนี้แฟนๆ เห็นพ้องต้องกันว่าพอได้หวานใจอายุน้อยกว่าหรือเปล่าแม่ถึงสดใสได้ขนาดนี้ ซึ่งพี่ฉอดและเอสก็เจอกันตอนที่มีโปรเจกต์ร่วมกันเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอเองก็ยอมรับว่าชื่นชมในความขยันและอ่อนน้อมถ่อมตนของเพื่อนร่วมงานรุ่นน้องคนนี้ จนกระทั่งปัจจุบันถึงแม้ทั้งสองจะไม่ได้เปิดเผยฐานะอย่างจริงจัง แต่ชาวเราก็รู้กันว่าคู่นี้เขาดูแลกันและกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วและเอสก็ดูแลพี่ฉอดได้ดีสุดๆ หลักฐานคือช็อตที่พี่ฉอดขึ้นเวทีแล้วสะดุดล้ม เอสก็รีบเข้าชาร์จอย่างจัง บอกเลยว่าทั้งตกใจทั้งฟินไปด้วยเลยล่ะค่ะ หรือจะเป็นโมเมนต์ที่เจ๊ใหญ่ของช่องถือเค้กไปเซอร์ไพรส์เอสก็น่ารักมาก เจ้าของวันเกิดที่ได้เห็นถึงกับยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว
อาจจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอ
และถ้าถามถึงความชัดเจนของคู่นี้ก็คงจะเป็นเบื้องหน้าทั้งสองจะมุ่งมั่นตั้งตาทำงานแต่เบื้องหลังเขาคือพ่อแม่ของลูกๆในค่าย และงานนี้พี่ฉอดเขาก็การันตีเองว่าทุกวันนี้เวลาอยู่กับน้องๆที่ไรเหมือนพ่อแม่กำลังส่งลูกไปโรงเรียนได้ฟังอย่างนี้แล้วภาพของเอสที่กำลังอวยพรเบนซ์วันเรียนจบก็ขึ้นมาทันทีอย่างกับพ่อยินดีกับลูกไม่เกินจริง
เบนมีคนรักเยอะมาก เมื่อกี้เพิ่งมาถึงนะครับ คนรักเบนเยอะขนาดนี้นะขอให้
ที่ทุกคนต่างพากันบอกว่าพี่ฉอดและเอสนั้นถึงแม้บทบาทในการทำงานพวกเขาทั้งสองจะดูจริงจังและเนียบมากแค่ไหน แต่ตอนไม่ทำงานทั้งสองก็น่ารักและใจดีมาก แค่ความรู้สึกของคนรอบข้างเป็นที่หนึ่งไม่แปลกใจที่ทุกคนจะรักป๊าม้าของเขาได้มากขนาดนี้ ว่าแล้วภาพพี่ฉอดและเอสในวันหยุดพวกเขาก็สุดเรียบง่ายพากันทานอาหารตามสั่งอยู่ พอมีแฟนๆมาขอถ่ายรูปทั้งสองก็ไม่อิดออดที่จะยิ้มก็เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยและพอภาพนี้ได้เผยแพร่ออกไปแฟนๆก็แห่มาบอกว่าเราชอบคู่นี้มาก ตั้งแต่รู้ว่าเขาคุยกันแรกๆ อย่างพี่ฉอดก็เป็นผู้ใหญ่ เอสก็ออกแนวผู้นำทั้งๆที่อายุน้อยกว่ามาก เอสทำงานเก่งยิ่งมีพี่ฉอดก็ยิ่งเก่งไปอีก ทั้งสองไม่มีข่าวเสียหายเลย นี่แหละความรักดีๆที่พี่ฉอดเขาพบเจอกับตัวเอง เขาถึงมีประสบการณ์มาสอนให้ผู้หญิงทุกคนได้รู้สึกรักตัวเองและมีรักที่ดีนั่นเองค่ะ